สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับผม ไฟไนท์นะครับผมวันนี้เราจะมาเกม Maglc Leglon นะครับผม เป็นที่เปิดตัวนะครับผม ขอบอกไว้เลยครับเกมนี้เป็นคลิปเปิดตัว คลิปแรกครับผม โอเคเราไปเริ่มกันเลย รอโหลดกันนะครับผม ขอเสียงเกมลงก่อน เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับผม ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เพิ่งจะได้ลงคลิป อ้าวเฮ้ย ทำไมทำไมทำไม โอเครอบนี้น่าจะได้แล้วนะครับผม โอเคไปกันเลย ใครอยากเล่นนะครับผมแนะนำให้เป็นเซิร์ฟเวอร์58นะ ให้อยู่กับผมนะครับแป๊บ แล้วผมจะอธิบาย โหมดของเกมนี้ไปทีละขั้นตอนครับ เข้ามามันก็จะเป็นครับก็จะให้เข้าไปในผจญภัยใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจมือใหม่ให้เราได้รับกันตลอดเวลาครับผม อันนี้เป็นโรงเตรียมนะครับผม ถ้าใครแบบจะอยากจะสุ่มฮีโร่ ให้เข้ามาตรงนี้ครับผมครับสมัครฮีโร่ครับ แล้วจับฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับผมที่เข้ามาใหม่ครับ จับเลย มาได้ตัวแล้วครับขอสีดาวขอสีดาวขอสีดาว ขอสีดาว โอ้ได้3 ดาว แต่นี้แหละต้องได้6 ดาวให้ได้ครับ ขอ6 ดาว หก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 โอ้ ได้ตัวซ้ำครับ โอเคเดี๋ยวเราผมพาไปดูทีมผมนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นทีมผมนะ โอเคเดี๋ยวนะ ได้มาใหม่ ทีนี้ครับเป็น อันนี้เป็นการอัพแบบ เขาเรียกว่าเป็นการอัพแบบที่เราสามารถเพิ่มกำลังให้ฮีโร่ของเราได้ เดี๋ยวไปเล่นโหมดผจญภัยก่อนนะครับ ภูเขาไฟมอดอ เข้าไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็เล่นได้ถึงแล้วนะครับผม เพิ่งเล่นได้ไม่นานนี่แหละครับโอเคครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการสู้นะครับผม โอเคครับอันดับแรกมันก็จะ skill แบบนี้นะครับ เราก็สามารถหา skill ได้ครับ skill นี้เป็น skill ที่แบบ ปุ๊บเป็นการระเบิดขึ้นนะครับ skill นี้แล้วกันนะ ปูไฟ อิช เอาผมตายไปแล้วตัวนึง ผมน่าตาย อย่าแพ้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  อย่าแพ้อย่าแพ้ ก็ผมว่ามันแพ้แล้วแหละเอาดีกว่า ไม่น่ารอดนะ ไม่ว่ารอด โอเค แล้วผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ